นี่เป็นวิธีปรุงยาเหรอ ชื่อสมุนไพรที่บอกกล่าวมาข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย คุณชายกูถูกไล่ออกจากบ้านโดยลั่วเซิ่งเสีย แต่กลับมาหลอกลวงที่โรงยาของเรา เพื่อที่จะให้เราเป็นกระต่ายอย่างนั้นเหรอ ช่างโดดเดี่ยวเสียจริง สูตรยาชั้นต่ำเช่นนี้ยังจำไม่ได้ ดูท่าอัจฉริยะอันดับหนึ่งของวิถีวิชาการยาเมืองอันหยางก็คงเป็นเพียงผู้ฝึกฝนที่ไม่มีชื่อเสียง ในเมื่อเจ้ามั่นใจอะไรขนาดนี้ จะกล้าท้าประลองกับยาระดับพันธนาการของข้าหรือไม่ ก็แค่เศษสวะที่ใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องมือ ไม่นึกเลยว่าจะกล้าดูถูกฉันอย่างโจ่งแจ้ง ยาเม็ดพันธนาการ นักกลั่นยาทั้งสองฝ่ายจะเลือกยาเม็ดเดียวกัน และพร้อมกลั่น พร้อมกันตามจำนวนยาสำเร็จ คุณภาพและปัจจัยอื่นๆ ผู้ชนะสามารถระบุความเป็นความตายของผู้แพ้ได้ ยาเม็ดพันธนาการเหรอ เป็นของที่หายากมากนะ ข้ากำลังกังวลว่าจะมีวิธีที่ปรุงยาไม่ได้ ไม่คิดว่าสาวน้อยผู้นี้จะกระตือรือร้นถึงเพียงนี้ ถึงกลับเสนอตัวมาหาถึงหน้าประตู ห้องสกัดยาของเราพร้อมกับโรงยาชั้นยอดและโรงยาไฟพุทธ แม้แต่โรงยาเวทชั้นสูงก็ยังพอมี เจ้ากับข้าแยกกันกลั่นโอสถทำลายจิตวิญญาณขั้นสอง หลังจากครึ่งชั่วยามจะต้องตัดสินฝ่ายแพ้ชนะจากระดับของยา ยาทำลายจิตวิญญาณขั้นที่สอง ตามความหมายของผู้ที่มีพลังซามูไรขั้นปราณจิต เมื่อกินเข้าไปจะสามารถบรรลุจากระดับจิตวิญญาณเล็กๆ ไปถึงระดับจิตวิญญาณสวรรค์ได้ ฉันกำลังต้องการยานี้เพื่อเพิ่มพลัง ไฟทั่วไปกลั่นยานี้ได้ยากมาก แต่ไฟในโรงยานี้เป็นไฟบริสุทธิ์ที่กลั่นมา ใช้กลั่นก็ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ มาได้โดยไม่เสียแรงเลยจริงๆ อยู่หูเฟิง ไฟพิภพนี่จะเบาไปหรือเปล่านะ โบกมือ อัคคนีหมี อ่ะค่อยยังชั่วหน่อย <laughs> เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมวันวันนี้ จู่ๆไฟก็ลดลง ออร่าธาตุไฟเบาบาง โอ้ เออ อะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น แย่แล้ว <coughs> แย่แล้วสิ ท่านอาจารย์ หัวหน้ายาเทาไห่ ดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ของข้า ใบไม้ไร้เทียมทานของข้า กว่าข้าจะใช้เงินจำนวนมากในการหาวัตถุดิบปรุงยาขั้นสี่มาจากสำนักงานใหญ่ในเมืองหลวง <coughs> ทำไมไฟที่ยังคงลุกอยู่ ถึงได้ลดลงล่ะ เดี๋ยว อาจารย์ ข้าถามท่าน หากยาเสียนตันผสมเข้ากับดอกหลัวไซ หนอนไหมสีฟ้าจะทำให้ดอกดวงดาวไหลเวียน แล้วก็ยาหมื่นอัครเสนาบดีผสมกับใบไม้ไร้เทียมทาน จะสามารถทำยาอะไรได้ เกิดอะไรขึ้น หรือว่าจะมีสมุนไพรเหล่านั้นอยู่จริงๆ ส่วนผสมเหล่านี้ล้วนเป็นวัตถุดิบปรุงยาขั้นสี่ทั้งสิ้น เจ้าไปเห็นมาจากที่ไหนกัน เจ้าเป็นแค่นักหลอมยาขั้นสองน่าจะไม่มีโอกาสได้เข้าถึงของพวกนี้กัน เจ้าเจอสูตรยาโบราณอะไรมาใช่ไหม ข้าคิดว่าวิธีนี้สามารถปรุงยาขั้นสูงสุดระดับสี่ได้ สูตรยาขั้นสูงระดับสี่เหรอ ไม่ ไม่จริงนะ สีหน้าแบบนี้ของเจ้ากำลังแย่งชิงความสามารถกับคนของสำนักหลิงตานอีกแล้วใช่ไหม นี่อาจารย์เคยเตือนเจ้าไว้แล้วนะ ว่านอกเหนือจากมนุษย์ก็ยังมีฟ้านอกฟ้าก็ยัง หากเจ้าอาศัยชื่อของนักปรุงยาอันดับหนึ่งในตำรายาอันหยางทำเรื่องไร้ประโยชน์เช่นนี้ จะทำให้ผู้มีฝีมือขุ่นเคืองขึ้นได้ ติดกับจนหมดเลย แล้วยังไงล่ะ ก็แค่คนไร้ประโยชน์คนหนึ่ง โชคดีได้สูตรยาขั้นสูงมาโดยบังเอิญเท่านั้นเอง ในด้านการปรุงยาข้าจะต้องชนะเขาได้อย่างแน่นอน หยูหูเฟิง ลุกขึ้น เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ หรือว่าไฟใต้ดินกำลังจะแห้งเหือดไปแล้ว
เมื่อกี้ข้าควบคุมไฟไม่ได้ก็เลยทำให้เตาหลอมระเบิดออกมา ไม่ใช่แค่ที่นี่ เหมือนว่าทุกห้องที่ใช้ปล่อยเปลวไฟก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมด อ้อ
มีอะไรอีกล่ะ
ไฟเอ๋อ เจ้าดูนั่นสิ นั่นมัน
ไฟโลกันของเขา ทำไมถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้นะ
ดูเหมือนว่าเมื่อกี้จะไม่ใช่ไฟเหม็น แต่เขาใช้สูตรยาเพลิงโลกันหล่อหลอมเข้าไปกับรวบรวมพลังไฟโลกันไปที่ห้องของเขา ชิงใต้ ชีวิตของเจ้า เกรงว่าจะไม่ใช่ของเจ้าอีกต่อไปแล้ว
อ๋อ ท่านอาจารย์ นั้น นั่นมันโอสถทิพย์สองธาตุ
ใช่แล้ว การฝึกปรุงยาระดับหัวก็สามารถให้กำเนิดธาตุบริสุทธิ์ได้ ยาวิเศษขั้นสองที่มีธาตุบริสุทธิ์ขั้นหนึ่ง ประสิทธิภาพและคุณค่าของมันดีกว่ายาวิเศษขั้นสามมาก ข้าเองก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ในโลกนี้ยังมีคนที่กลั่นโอสถทิพย์สองธาตุได้อย่างง่ายดายแบบนี้อีกเหรอเนี่ย
อาจารย์ของเธอนี่รู้เรื่องเอาใจยากจริงเนี่ย ฮะ ข้าชิงใต้ก็กลัวตายเหมือนกัน ในเมื่อเจ้าชนะแล้วก็เอาชีวิตข้าไปเถอะ
ชิงใต้ ไม่ได้นะ
อ๊ะ
คุณชายกู้ ข้าคือเถาไห่หัวหน้าของสำนักนักยา เมื่อก่อนศิษย์ชั่วไม่รู้ความ มีตาแต่มองไม่เห็น ข้าต้องขออภัยแทนนางด้วย
ท่านอาจารย์ไม่ต้องขอร้องเขาหรอกนะ
หุบปากของเจ้าซะ
อ๋อ ท่านอาจารย์ คาถาเพลิงสวรรค์เทาวิน เป็นอะไรกับเจ้า
เถาวินบรรพบุรุษของข้าเอง เกิดอะไรขึ้น เขาเรียกชื่อบรรพบุรุษของเขาตรงๆเลยเหรอเนี่ย ตอนนั้นเถาวินเป็นถึงนักหลอมยาขั้นเก้า ทำไมเจ้าถึงได้อายุสี่สิบกว่าปีเพิ่งจะมาอยู่ขั้นสามเองล่ะ เหมือนลูกธนูแทงหัวใจ กินเลนเซียน อัคคีที่บรรพบุรุษหลงเหลือเอาไว้เคยมีชื่อเสียงช่วงหนึ่ง แต่ผ่านมาเป็นเวลานาน พังทลายไปนานแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าข้าจะเป็นทายาทผู้สืบทอดตำแหน่งพ่อของเขา แต่ก็เรียนรู้มาจากเขาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ช่างละอายใจต่อบรรพบุรุษจริงๆ อย่างนี้นี่เอง ช่างเถอะ ข้าเคยติดหนี้บุญคุณบรรพบุรุษของเจ้าวันนี้ข้าจะคืนให้เจ้า อะอะไรนะ เจ้ากับบรรพบุรุษ นี่มัน พลังจิตอย่างนั้นเหรอ หุ่นเชิดไฟสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณคุณชายกู ต้องใช้พลังจิตวิญญาณอย่างน้อยต้องเป็นนักหลอมยาขั้นห้าถึงจะทำได้ คุณชายกูซ่อนตัวได้ลึกซึ้งเช่นนี้ ช่างเป็นยอดฝีมือจริงๆในชาติก่อนเถาอินไม่รู้จักกับข้าเลยสักนิด แต่กลับออกหน้าแทนข้าตอนที่มีคนหัวเราะเยาะข้าที่เป็นแค่ขยะฝึกจิตวิญญาณ พวกสวะที่กล้าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นลับหลังเท่านั้นละ <laughs> ข้าเคยสอนเพลงเพลิงสวรรค์ให้กับเขาเพื่อเป็นการตอบแทน แต่ไม่นึกเลยว่าลูกหลานของเขาจะตกต่ำถึงขั้นนี้ส่วนเจ้า
ทท่านจะฆ่าก็ฆ่าไปเถอะ
มีสติหน่อยเถอะ
อะ แกกล้าตบฉันอย่างนั้นเหรอ
ทำไมจะไม่กล้าล่ะ อาจารย์เคารพเจ้า แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องการเคารพเจ้า อายุยี่สิบปีก็เพิ่งจะหลอมยาขั้นสอง เจ้ามีอะไรน่าภาคภูมิใจนัก ถ้าไม่ใช่เพราะข้ากับอาจารย์ของเจ้ามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกัน ตอนนี้เจ้าคงกลายเป็นศพไปนานแล้ว ขอบคุณคุณชายกู่ที่ให้การสนับสนุน
ท่านอาจารย์
ช่างเถอะ จะไปถือสาอะไรกับเด็กผู้หญิงที่ไม่มีแม่บุญธรรม
นี่มันลูกศรเร่งด่วนของตระกูลกู ตระกูลกูจะส่งสัญญาณเรียกทุกคนในเมืองให้มารวมตัวกันในยามที่พวกเขามีชะตากรรมที่น่ากลัว หรือว่าจะเกิดเรื่องกับตระกูลกูแล้ว สกุลกูว่างเปล่า
ข้าถามเจ้าอีกครั้ง กูเสียนเฉินอยู่ที่ไหน ข้า ข้าไม่รู้จริงๆ ไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด ฮ่อ ท่านผู้นำ ทำยังไงดี พวกเขาไม่ยอมพูดอะไรเลย ฆ่าทีละคนเลย ข้าเชื่อว่าต้องมีคนนึกออกแน่ๆ
ผู้นำตระกูลหลิง หลิงหวินเทียน
แต่ว่ามีเพียงข้าเท่านั้นที่จะไม่ฆ่าเจ้า เซียนเอ๋อชอบเจ้ามากขนาดนี้ เจ้าจะต้องให้จัวเอ๋อแต่งงานกับหยินเซียวนะ เพราะคำพูดนี้ของเจ้า เมืองอันหยางหลังจากวันนี้ จะไม่มีตระกูลหลิงอีกต่อไป
พี่ชาย
ท่านผู้นำตระกูลท่านกลับมาแล้ว ระดับจิตวิญญาณสวรรค์ขั้นกลางเหรอ ฮึ บุตรชายคนโตของสามเผ่า ป้ากู
ท่านเจ้าตระกูลหลิง ก่อนที่กูเสียนเฉินจะออกไปนอกบ้าน ทั้งๆที่เขายังมีพลังวิญญาณน้อยอยู่แท้ๆ ข้าก็ไม่รู้ว่าทำไม
อ้อ
คนทรยศ พบแล้ว
ฮ่อ เร็วเข้า ปกป้องท่านผู้นำตระกูลเร็วเข้า ถอยไปให้หมด ข้าจะทรมานเขาให้ตายด้วยมือของข้าเอง
หยางเตาเย่